กี่เท่าไหร่ใช่วงกลมเต็มอ่ะกี่นิ้ว
88เหรอ
วงกลมเต็มคือ88นิ้ว วงกลมเต็มคือ88นิ้ว แล้วโจทย์ไปถามว่า กระดาษส่วนที่ระบายสี มีพื้นที่กี่ตารางนิ้ว กำหนดได้พายเท่ากับ22ส่วน7ปกติข้อสอบทุกข้อสอบนี่แหละ เขาให้กำหนดค่าพายมาตลอด ถ้าข้อสอบข้อไหนที่เกี่ยวกับวงกลมไม่กำหนดค่าพายอ่ะ มันจะเป็นข้อสอบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปกติข้อสอบแบบห้องกิฟต์สสวท
เออมันดูทุกข้อเลยนะถ้ามันเริ่มข้อสอบ
โอลิมปิกโอเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกำหนดค่าพายมาให้เท่าไหร่
อ๋อ
แล้วก็แก้สมการเลย สูตรหาพื้นที่วงกลมสูตรหาความยาวรอบวงกลมคือเท่าไหร่2พาย r หรือว่าพาย d
อ๋อ
เรื่องวงกลมเนี่ยเรารู้แค่ r เราตอบได้หมดเลย2พาย r นี้จะใช้พาย d แทนนะ พายพายพาย d d คือความยาวรอบรูปเอ้ยไม่ใช่ d คือเส้นผ่านศูนย์กลาง เท่ากับ88นิ้วพายเท่ากับ22ส่วน7กับ d เท่ากับ88เราก็ย้ายไปเลย d เท่ากับเท่าไหร่88คูณ7ส่วน22 d เท่ากับเท่าไหร่
เออ28เหรอ
28
ใช่28
แหมอีเวนกูคิดอย่างเดียวเนี่ยไอ้ห่า
อุ้ย
อะไร
นี่ 28
ไม่นี่ก็คือกำลังนั่งสอบอยู่
d คือ28แปลว่าความยาวรอบรูปเนี่ยคือ20เอ้ยไม่ใช่ 28ใช่ไหม
อ่า
รัศมีก็คือ14ความเส้นผ่านศูนย์กลางคือ28รัศมีคือ14แล้วก็มาหาด้วยว่า พื้นที่ส่วน ที่แรงเงาเนี่ยตรงเนี้ยกี่นิ้ว สูตรหาพื้นที่วงกลมคือ
สอง <coughs> สองไพอา
2 พาย r
อันนั้นมันความยาวรอบรูป
2 พาย d เหรอ
ไม่ใช่
คืออะไร
พาย r กำลังสอง
อ๋อ
พาย r กำลังสอง
เอ้ยคุ้นๆเหมือนที่ครูแต๋วให้
ใช่ไง
อ่าเออคิดว่าครูลืมเหมือนลืม
22 ส่วน 7คูณ r คูณ14คูณ14อีกทีหนึ่ง คูณ1ส่วน2ด้วย นี่นะ11ตัดกันนะ2ได้เท่าไหร่ ข้อนี้ตอบได้เลย
แป๊บอย่าเพิ่ง
มันตี้จะซูมได้ไหมซูม
ตอบข้อสาม
ถูกต้องตอบข้อ3 308อันนี้นะคือ เลขที่เขาบอกว่า พาย r กำลังสอง r คือ14 r คือ7เนี่ยเรา มันเป็นเลขที่ขึ้นมันเป็นเลขที่เขาใช้กันเยอะมาก ใช่ไหมกับ r คือ7 r คือ14เขาเป็นเลขที่ใช้กันเยอะมาก ส่วนใหญ่อะเขาอะจะจำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นบ่อยว่าเขาจำได้เลย ถ้า r เท่ากับ7พื้นที่ก็คือ154ถ้า r คือ14พื้นที่คือ616ซึ่งมันเป็นเลขขึ้นใจ ไม่ต้องจำก็ได้นะ หรือจะจำก็ได้ถ้าขี้เกียจแบบมานั่งอะไรอย่างนี้หรือจำก็ได้ แต่ไม่ต้องจำดีกว่าให้เข้าใจดีกว่า ต่อไป ข้อ16ในเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน จอยผลิตกระเป๋าขายในราคาใบละ800 บาท โดยมีรายได้จากการขายกระเป๋าแสดงด้วยกราฟเส้นดังนี้ นี่เนาะนี่เป็นกราฟเส้น เขาถามว่า ในเดือนพฤษภาคมจอยลดราคากระป๋องลงเหลือใบละ700 บาท พฤษภาคมไหนนะอ๋อเดือนต่อไป และจำนวนครั้งที่กระเป๋าขายได้มากกว่าเดือนเมษายนอยู่5 ใบ จอยมีรายได้ จากการขายกระเป๋าในเดือนพฤษภาคมกี่บาท เขาเคยขายจอยผลิตกระป๋องใบละ800 บาทใช่ไหม800 บาท มกรามีกี่กระป๋อง
หึ
มกราได้กี่ใบ
13,000
ขายไปแล้ว800
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เงินเท่านี้ กระเป๋ากี่ใบ ให้เอาอันเนี้ยหาร800
รู้แล้วรู้แล้วหารอยู่
ตัดศูนย์ตัดศูนย์ออกไปก็เป็น136หาร8ได้กี่ใบ
17
ใช่17 ใบ ต่อไปเดือนกุมภาพันธ์กี่ใบ
ฮะ
เดือนกุมภาพันธ์กี่ใบ
12
12 ใบ เดือนมีนาคมกี่ใบ
อันนี้ยังหาร8อยู่ใช่ไหม
หาร8อยู่เพราะว่านี้เขาบอกขาย800อยู่ จะเริ่มขาย700ตอน
14
พฤษภา14 ใบถูกต้อง เมษายนกี่ใบ
15
15 ใบถูกต้อง เขาบอกในเดือนพฤษภาคม เหลือใบละ700 บาทก็คือลดราคาลง100 บาท เขาบอกขายมากกว่าเดือนเมษายน5 ใบ20 ใบใช่ไหมแปลว่าพฤษภาคม
20ใบ
เขียนไปเลยเขียนตอบเลยว่าพฤษภาคม นี่มันพอฟัน พฤษภาคม20 ใบ ซึ่งขายใบละ700 บาท
แกเขาตอบได้ไหมเลยได้ไหม
ตอบได้เลย
ข้อสองปะ
ถูกต้องข้อ2แล้วเขาถามว่า จอยมีรายได้จากการขายกระเป๋าเดือนพฤษภาคมกี่บาท เขาขายใบละ700 บาทมี20 ใบแล้วคูณเอา700คูณ20 700คูณ20ได้ 14,000 ตอบแล้ว ตอบข้อ2ข้อต่อไปเป็นข้อแบบนี้ อันข้อนี้จดทันไหมเนี่ย
เขาจดมาหมดแล้ว
โอเค ต่อไปเป็นแบบนี้เนาะ อีทต้องการขนเกลือ14
หนึ่ง
1.14 เมตริกตัน ก็คือ1 ตัน 1.14 ตัน เบอร์มือนิดนึง ไปเก็บที่โรงเก็บเกลือโดยใช้รถเข็นที่สามารถขนเกลือได้มากสุดเที่ยวละ90 กิโลกรัม อีทจะต้องขนเกลือไปเก็บที่โรงเก็บเกลืออย่างน้อยกี่เที่ยว1 เมตริกตันหรือว่า1 ตันมีกี่นี้
หนึ่ง หนึ่งพัน
1,000 ตัน
หนึ่งพันกิโล
1,000 กิโล
1,000กิโล
เราให้เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นกิโล
1,014ใช่ไหม
1,000 1 4 0 0 0นี่
อ๋ออ๋อมันคือหนึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
1140นี่เนาะตัด
1,040
ก็คือ1,040 กิโลกรัม เขาบอกว่าขนไม่มากสุด90 กิโลกรัม ให้เราเอา 90หารด้วย1140
หาร
กิโลกรัม
กำลังหาอยู่แป๊บนึง
0 ตัด 0ได้ ทำแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่ลงตัวใช่ไหม
อืมไม่ลงตัว
ใช่เลย
มันจะเหลือเศษเท่าไหร่
แป๊บนึงนะติ
เหลือเศษ
60อ่ะ
เหลือเศษ6 6 0 ตัด
หกหกหก
0ตรงนี้0 ตัด 0เหลือเศษ6ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แปลว่า
12เที่ยว
ไปแล้ว12 เที่ยวเหลืออีก6 กิโลกรัม แล้วก็ไปเที่ยวหนึ่ง
อ่า
ไปเป็น13 เที่ยว ตอบเลย13 เที่ยว ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ก็โอเค
เดี๋ยวข้อ18ให้ลองคิดดู วางไมค์ก่อน